วันนี้จะพาไปชมคลินิกแพทย์แผนไทยแห่งเกาะภูเก็ตที่นำกัญชากัญชงมาใช้ดูแลสุขภาพ คลินิกเปิดบริการพร้อมแพทย์ประจำคลินิกที่ผ่านการอบรมหลักสูตรกัญชาที่สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ได้อย่างปลอดภัย ติดตามเรื่องราวได้จากรายงานครับ
หลังจากรัฐบาลได้ปลดล็อกกัญชาให้ถูกกฎหมายเพื่อใช้ในทางการแพทย์ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ส่งผลให้หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือแม้ผู้ประกอบการได้มีความตื่นตัวและสนใจที่จะนำกัญชามาใช้ในทางการแพทย์ อย่าง Green Head Clinic ย่านเมืองเก่าภูเก็ต เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ได้นำกัญชากัญชงมาใช้ในการดูแลสุขภาพ
ลาเขาอาจจะต้องใช้เป็นน้ำมันหยดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหยดอีกตัวหนึ่งที่คนพาร์กินสันหรือว่า
โดยเปิดให้บริการในลักษณะของคลินิกแพทย์แผนไทย
พวกที่นอนไม่หลับ
ขณะเดียวกันมีแพทย์แผนไทยที่มีความเชี่ยวชาญ ได้คำแนะนำแก่ประชาชนถึงประโยชน์ของกัญชาทางการแพทย์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
ทางเราเนี่ยมองว่ากัญชาเนี่ยที่ทางสาธารณสุขปลดล็อกมาให้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะช่วยประชาชนตรงนี้ได้ เพราะว่ากัญชาเนี่ยมีประโยชน์ในการรักษาโรคหลายโรคนะครับ อย่างคุณหมอของเราเนี่ยเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาโดยเฉพาะนะครับ ถามว่าในแง่ไหน ในแง่ของคนเนี่ยสามารถเข้าถึงกัญชาได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อกัญชาที่อยู่บนท้องถนนนะครับ เราไม่รู้เลยว่ากัญชาเนี่ยมาจากไหนปลูกด้วยอะไร มี pesticide หรือเปล่า หรือมีธาตุเหล็ก หรือธาตุอะไรที่มันไม่สมควรจะเข้าไปในร่างกาย ตรงนี้คือ standard มันคือ gold standard ของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอากัญชาไปวางขายที่ไหนก็ได้ ให้กับใครก็ได้ ทุกครั้งที่มีคนเดินเข้ามา เขาต้องการยาเพื่อที่จะไปรักษาโรค เขาสามารถมั่นใจว่าที่นี่เนี่ยมียาที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
โดยที่ผ่านมาทางคลินิกได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยว ซึ่งร้อยละ เก้าสิบ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เช่นเดียวกับผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอ ได้ความสนใจเรื่องของกัญชาที่ใช้ในทางการแพทย์ พร้อมทั้งมาศึกษาดูงานการดูแลสุขภาพกับทางคลินิก อย่างไรก็ตามแม้ประเทศไทยจะปลดล็อกกัญชา แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะใช้กัญชาได้อย่างเสรี เพราะยังมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาควบคุม ทั้งนี้ทางคลินิกก็ไม่อนุญาตให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้ารับบริการ ขณะเดียวกันสำหรับผู้ที่จะใช้กัญชาหรือสมุนไพรของคลินิกเพื่อการรักษาจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้น
คุณหมอเห็นสมควรนะครับว่าให้สนใจใช้กัญชาก่อนนะเพราะว่าทานยากลุ่มซึมเศร้าอยู่นะครับ มันตีกันได้เนาะ
เพราะแต่ละบุคคลจะมีผลการตอบสนองต่อการใช้กัญชาเพื่อรักษาที่แตกต่างกัน
เป็นสมุนไพรตัวอื่นนะครับ เราอย่าลืมนะครับว่าคนที่ใช้กัญชามีโรคประจำตัวหนึ่ง สองคือทานยาอยู่อย่างเช่นยากลุ่มยานอนหลับพวกโคนาซิแตมไดอะซิแตมอย่างนี้ครับซึ่งถ้าใช้กัญชาร่วมด้วยไม่ได้มีการคัดกรองครับอาจจะตีกับยาทำให้เกิดภัยได้นะครับซึ่งต้องมาพบในคลินิกหรือว่าซื้อของที่ได้มาตรฐานนะครับก็สามารถมาปรึกษาได้บางคนมี side effect บ้างอย่างเช่นคอแห้งปากแห้งมึนงงเราก็มีวิธีแก้ไขนะครับสมมติถ้าคนเมากัญชานะครับหรือว่าวิงเวียนหน้ามืดหรือวูบนะครับอาจจะใช้น้ำขิงนะครับน้ำขิงมีฤทธิ์นะครับในการแก้วิงเวียนได้ดีนะครับแล้วก็เพิ่ม blood circulation นะครับในเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น สองนะครับก็คือขิงกับพริกไทยร่วมด้วยนะครับอันนี้จะช่วยในการเขาเรียกว่าขับกัญชาออกจากร่างกายได้ดีขึ้นนะครับสามนะครับก็คือน้ำมะนาวบวกเกลือนะครับก็เห็นผลได้ดีเช่นกันครับคนไข้ตอบรับได้ดีครับ
ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต